สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับแอมนะครับพร้อมกับคอร์สเรียนกฎหมายอสังหาริมทรัพย์นะครับและวันนี้นะครับแอมอยู่กับอาจารย์อภิวัฒน์บัวลอยครับวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแอมครับ
ครับผมอยากให้อาจารย์เนี่ยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมอาจารย์อภิวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ กฎหมายสัญญาอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเลยเนาะ
ครับผม
ถือว่ามาให้ความรู้กับนายหน้าใหม่นะครับ แล้วก็นายหน้าที่ เป็นนายหน้ามาแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับคุณแอมผมทำงานด้านการศึกษาและด้านกฎหมายครับ
ครับ
เนาะ ทำงานด้านการศึกษามาตั้งแต่ปี 49 แล้วก็ทำงานด้านกฎหมายมาตั้งแต่ปี 56 ครับ ปัจจุบันเป็นทนายความและวิทยากร เนาะผมสำเร็จการศึกษาด้านปริญญาโทด้านศึกษาศาสตร์ แล้วก็ปริญญาตรีด้านนิติศาสตร์ครับ แล้วก็จบหลักสูตร Paralegal Certificate จากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีงานอดิเรกนี่นะครับ Content Creator แบบนี้แหละนะแต่สู้คุณแอมไม่ได้นะ
อืม ของผมนิดนึงครับผมนิดนึง
นะครับ คุณแอม เป็นอะไรอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์ครับใช่
นะครับ เดี๋ยวเราเอาช่องคุณแอม
อ่ะ
มาแปะไว้ตรงนี้ไหม
แปะไว้ข้างล่างนะครับผม
นะครับผม
อ่ะก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะครับผมเนี่ยอยากรู้นิดนึงครับว่าเรามีกฎกติกาในการเรียนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
กฎกติกาก็คือว่า ในการเรียนนะครับ ผมอยากจะให้พวกท่านเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเนาะดังนั้นผมมี หลักเกณฑ์อยู่ 5 ข้อแล้วกันนะครับ 1ก็คือต้องมีวินัยในตัวเองเนาะวางแผนในการเรียนไว้ล่วงหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็จัดความพร้อมสภาพแวดล้อมในการเรียนให้พร้อมเลย เช่น ในระหว่างเรียนก็อาจจะไม่ฟังไปด้วยดูมือถือไปด้วยแบบนี้ไม่เอาเนาะ
อืม
แล้วก็ขอให้มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ครับ เขาเรียกอะไรจัดตารางเวลานะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการวอกแวกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันหลักสูตรมันสั้นๆด้วย5นาที8นาทีท่านก็จะได้แบบโฟกัสได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ควรจะดูให้จบทุกเนื้อหาเลย เพราะว่าแต่ละเนื้อหามันก็จะมีหลักสูตรที่ต่อเนื่องกันเนาะ
ครับผม
แล้วก็หากมีคำถามผมจะฝากเบอร์โทรไว้ในช่วงท้าย สามารถไลน์มาหรืออีเมลมาสอบถามได้นะครับ
อืมครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่กฎกติกาที่ขึ้นไว้นะครับผมว่าแต่ว่าอาจารย์ครับทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องของกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับ
ในแวดวงอสังหาไทยนะครับ เราไม่มีระบบของการมีใบอนุญาต
อืม
ใครก็ได้ไปทำงานอสังหา ปัญหาก็คือว่า มันอาจจะเกิดการที่เราไม่รู้กฎหมายได้เนาะ หรือบางครั้งก็อาจจะโดนหลอกครับ
อืม
เนาะ แล้วก็บางครั้งนายหน้าก็อาจจะถูกโกงนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะ ผมก็เลยทำเป็นคำคล้องจองขึ้นมาว่าเรียนกับผมต้องรู้กฎหมาย
อืม
ไม่โดนหลอก ปกป้องสิทธิ์กิจการราบรื่น
แสดงว่าจบคอร์สเรียนเนี่ยจะได้ทั้งหมดอยู่4อย่างก็คือรู้กฎหมายไม่โดนหลอกปกป้องสิทธิ์แล้วก็กิจการราบรื่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ว่าแต่ถ้าเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ผมมีตัวอย่างสัญญานายหน้าให้ไปใช้เลยเนาะ
อืม
แล้วก็ตัวอย่างสัญญาจะซื้อจะขายครับ นะถ้าโทรมาหาผมบอกว่าทนายร่างสัญญาให้หน่อย
ครับ
ผมคิด2อันรวมกันนี่เป็นหลายหมื่นนะฮะ
โอ้แต่คอร์สเรียนนี้คือคุ้มแล้วนะครับได้ตัวอย่างไป
ใช่ใช่ปูพื้นฐานให้ด้วยแล้วก็เอาตัวสัญญามาให้ดูด้วยนะครับ
อืมครับผมถ้าพูดถึงเนื้อหาของคอร์สอาจารย์เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอสังหาเนี่ยมีกี่บทบ้างครับ
ผมแบ่งออกเป็น3บทใหญ่ๆครับก็คือปูพื้นฐานให้ก่อนนิติกรรมสัญญากฎหมายคืออะไรหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องสัญญานายหน้า
ครับ
แล้วก็สัญญาจะซื้อจะขายแล้วก็จะมี case study ให้ดูเอาตัวอย่างสัญญามาให้ดูครับ
อืมก็คือเราไม่ได้เรียนไปด้วยแต่ว่าเรามีเคสตัวอย่าง
ถูกต้อง
ให้ประกอบความเข้าใจไปด้วยอ๋อครับผม
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนำสู่เข้าไปบทที่1เลยแล้วก็เราเรียนด้วยกันทีละส่วนละส่วนสงสัยตัวไหนสามารถติดต่อได้นะครับผม